สวัสดีครับพี่น้อง เวลาตอนนี้ประมาณ7 โมงเช้าอิสราเอลครับ ตื่น6 โมงครึ่งพี่น้อง ปกติจะตื่น7 โมง 20อาบน้ำกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ตื่น6 โมงครึ่งเพราะว่าสิไปร้านค้า ไปร้านค้านี่ก็ซื้อน้ำโค้ก ซื้อเครื่องดื่ม เครื่องดื่มนี่กินอาทิตย์ละเทื่อ กินวันศุกร์ เพราะว่าผมเฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุดเด้ครับ เฮ็ดงาน7 มื้อนี่เฮ็ดเต็มเบิด สิหยุดสิเฮ็ดครึ่งมื้อคือวันศุกร์เฮ็ดประมาณ8 ชั่วโมง วันเสาร์เฮ็ดประมาณ8 ชั่วโมง ที่เหลือเฮ็ด14 ชั่วโมง ก็คือก็พอได้พักวันศุกร์กับวันเสาร์ นี่ก็ตั้งใจว่าสิไปร้านค้า ไปซื้อน้ำโค้กซื้อขนม ซื้อนมมาไว้กิน ต้องไปยามเช้าครับเพราะว่าไปยามเลิกงานได้เลิกงานนี่5 ทุ่มร้านค้าปิดแล้ว ร้านค้าบ้านนี้ปิดคือปิดเด้อครับเคาะเอาเอิ้นเอาคือบ้านเราบ่ได้ แม่นมันปิดปุ๊บนี่เราไปฮอดหน้าห้องหน้าร้านมันพอดีนี่เอิ้นเอามันก็บ่เปิดคันมันได้ปิดแล้ว นี่ก็เลยว่าสิไปร้านค้าจั่งสิกลับมากินข้าว เดี๋ยวผมเอาเงินจักคราวก่อน เบิ่งครับ เงินก็ได้ใส่กระปุกไว้กับกระเป๋าตังค์เพราะว่าเราบ่รู้ว่าฝนตกมื้อใดลางเทื่อฝนตกระหว่างทางเราขับจักรยานไปก็ย้านมันเปียกมันมีพวกพาสปอร์ตพวกหยังอยู่นี่นะครับ เก็บไว้อันนี้กระเป๋าตังค์เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งร้านค้า ร้านค้านี่เป็นร้านค้าอิสราเอลเด้อครับ เพราะว่าแถวนี้ละแวกที่ผมอยู่นี่มันบ่มีคนไทย หรือว่ามีก็น่าสิมีน้อยแต่ผมมาอยู่นี่ผมบ่เคยเห็น บัดนี้มันบ่มีร้านขายของไทย ห่างจากนี้ไปประมาณ5 กิโลมันเป็นร้านอาหารอาเซียน ร้านขายพวกร้านขายของชำอาเซียนก็มีของไทยอยู่มาม่า น้ำปลาซอส แล้วก็อิหยังอีกล่ะ มีเล็กๆน้อยๆครับ มีน้อยๆของไทย แต่ว่าร้านที่ผมสิไปนี่ห่างจากหม้องพักประมาณแค่500 เมตร แต่ว่าเป็นร้านของอิสราเอลก็มีพวกน้ำโค้กที่คือบ้านเราเลยที่เหลือบ่คือเลยก็ซื้อพอได้กินครับพี่น้อง ดีกว่าเราสิไป5 กิโลบ่มีเวลาไปดอก มื้อที่ว่าผมไปรอบแรกตั้งแต่มาใหม่ๆนั่นเฒ่าแก่เพิ่นพาไป อันนี้สิย่างไปเอาเอง เดี๋ยวผมใส่เสื้อแขนยาวจะเข้า อันนี้ชุดทำงานนะครับชุดทำงาน นี่เสื้อทำงานร้านโอชิโอชิไฮฟ้า เสื้อทำงานส่วนกางเกงก็เป็นกางเกงขายาวครับ ขายาวพี่น้องเห็นบ่ล่ะครับขายาวขากระบอก เพิ่นให้สองชุด ตั้งแต่มื้อมา เลิกงาน 5 ทุ่ม เลิกงาน 4 ทุ่มครึ่งมาฮอดห้อง 5 ทุ่มนี่ก็ต้องซักผ้า ต้องซักทุกมื้อครับ บ่ซักบ่ได้เพราะว่าเรามีแค่สองชุด บัดทีนี้ คันเราบ่ซักเราเฮ็ดตู้คือเราขายอาหารเราต้องเฮ็ดให้มัน จักสิว่าจั่งใดล่ะให้มันสะอาดจักหน่อยเราต้องซักต้องเฮ็ดตู้มันสะอาดเราขายให้คนกินนะครับ ก็เลยแบบ คร้านบ่ได้ครับมาอยู่นี่คร้านก็ต้องซักเพราะเพิ่นให้มาแค่นี้ให้สองชุด ต้องซักเปลี่ยนคันมื้อฝนตกจั่งซี้ก็ได้รีดเอา เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องลงไปทางล่าง เป๋าตังค์ผมใส่เสื้อแขนยาวแป๊บนึงครับ หนาวครับบ้านเพิ่นหนาวแรง ทั้งหนาวทั้งลม แต่ไคอยู่มื้อนี้บ่ค่อยลม ไปออกไปข้างนอก ผมอยู่ชั้น3ครับพักอยู่ชั้น3ประตูอยากเสียงดังจักหน่อยนะครับ ลืมเป๋าตัง ไป ผมเปิดไฟครับ ลางเทื่อพี่น้องสงสัยว่ามีจักรยานคือบ่ขี่จักรยานคือจักรยานผมอยู่ชั้น3ครับ ยามมาก็ต้องยกขึ้นแต่ชั้นหนึ่งมาไว้เพิ่นบ่ให้จอดข้างล่าง ต้องยกขึ้นมาจอดเทิงๆสิลงไปก็ต้องยกลงคือจั่งไปร้านค้านี่ก็ย่างเอาดีกว่ามันหนักรถเพราะเราท่ายกลงตอนไปเฮ็ดงานเทื่อเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่าง ครับตอนนี้ผมลงมาฮอดข้างล่างแล้วเดี๋ยวผมจะใช้กล้องหลัง เปิดให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้า 7 โมงหน่อยๆครับตอนนี้ กล้องอาจจะบ่ชัดเด้อครับแล้วก็โทรศัพท์ผมบ่ดีเสียงก็บ่ค่อยได้ยินดอก เดี๋ยวพี่น้องก็จั่งใดผมก็ขออภัยเดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งครับ นี่บรรยากาศหน้าหอครับผมบรรยากาศหน้าอพาร์ตเมนต์ อันนี้ที่ผมอยู่ครับ ผมอยู่ชั้น3พู้นนะครับ อันนั้นป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์คือบ้านเราหั้นล่ะแต่คนบ้านเขาบ่หลายเด้อครับคนประเทศเขาบ่หลายรถก็บ่หลายคือบ้านเราดอก หลายอยู่หั้นบ่ส่ำบ้านเราหั้นนะ พู้นครับ บรรยากาศ ยามเช้า อันนี้สวนสาธารณะมีชิงช้ามีหม้องนั่งพักหม้องนั่งเล่น บรรยากาศดีครับยามเช้า อาจจะชัดแหน่กล้องสั่นแหน่ก็ ขออภัยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมพาย่างไปร้านมินิมาร์ทบ้านเขา ครับเดี๋ยวผมถือกล้องไปจั่งซี้ล่ะครับถือกล้องย่างอาจจะบ่นิ่งปานใด นี่ทางม้าลาย ทางม้าลายบ้านเขานี่ศักดิ์สิทธิ์กว่าบ้านเฮาหลายเด้อครับ ว่าแต่เฮายืนถ่าทางม้าลายนี่ คันแม่นรถมานี่ รถสิหลายสิน้อยเขาก็จอดให้เฮาข้ามครับ บ่รู้ว่าเป็นทุกหม่องของอิสราเอลบ่เดะ แต่หม่องที่ผมอยู่นั่นมันเป็นจั่งซั้นครับ พู้นครับ อีกประมาณ 500 เมตรครับ เป็นมินิมาร์ทของอิสราเอล เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง อันนี้หม่องถิ่มถังขยะ คือยามผมสิถิ่มขยะแต่ละเทื่อต้องหิ้วมาจากชั้น 3ที่เจ้าของอยู่ มาถิ่มหม่องนี้ล่ะ ไปเฮาย่าง พี่น้อง ละแวกนี่ก็จะเป็นตึกไปเบิดเด้ อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนเด็กน้อยครับ เห็นเด็กน้อยมาหลาย โรงเรียนเขานี่บ่ต้องใส่เสื้อผ้า บ่ต้องใส่ชุดนักเรียนเด้ครับ ใส่ชุดหยังก็ได้ แล้วพี่น้องที่เห็นผมบ่ใส่แมสนี่คือบ้านเขาบ่ใส่แมสเด้อครับ คันใส่แมสนี่คือแปลกเลย ผมมาใหม่ๆผมก็ใส่ เขาก็เหลียวเบิ่งว่าบักนี้มันเป็นโรคอิหยังจั่งซี้นะครับ เขาก็สิคิดประมาณนั้นล่ะ เพราะว่าบ้านเขาบ่ใส่กัน ก็เลยถอดออกเลย แมสนี่ออกมานี่ โอ้ บ่เห็นคนใส่ ตั้งแต่มานี่บ่ทันเห็นอิสราเอลใส่แมสเลย บ่มี ก็มีเห็นคนไทยใส่ตอนขึ้นเครื่องบิน ตอนขึ้นเครื่องบินนี่ผมเห็นคนไทยที่บินนำกันนี่ รวมผม รวมหมู่ แล้วก็มีอีกสองคนครับ มีสี่คน ที่เหลือเป็นคนประเทศอื่นหมดเลย คือผมบินแค่สี่คน บ่ได้บินแบบที่ทางงานอื่นที่เขาบินกัน โอ้ เมื่อยพี่น้อง ย่างขึ้นโนน เว้าเริ่มหอบแล้ว นี่ครับ เหลียวเห็นละ ร้านมินิมาร์ทเขา อีกประมาณ 200 เมตร นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าดีครับ บรรยากาศดี บ้านเขานี่ ประมาณ 4 โมงแลง 4 โมงครึ่งไป 4 โมงครึ่งนี่มืดแล้วเด้อครับ หรืออาจจะเป็นเพราะยามหนาวก็ได้ แต่ว่า 4 โมงครึ่งนี่มืดแล้ว มืด 5 โมงนี่มืดสนิทเลย ส่ำทุ่ม 2 ทุ่มบ้านเฮาแหละ คน เอา เดี๋ยวอีกประมาณ 100 เมตรฮอด เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งทางใน เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางในกันว่ามันเป็นจั่งใด ก็ผมจะซื้อของ สิได้ฟ้าวกลับไปกินข้าว จั่งใดก็ไปเฮ็ดงาน โอ้ หลายอย่างครับพี่น้องเอ้ย เวลาเขานี่สำคัญแฮง เฮ็ดงานนาทีเดียวก็เป็นของเขาเด้อครับ ของเฮานี่แทบบ่มีเลย แต่ผมก็สิหาเวลาว่างที่สุด แล้วก็แบ่งเวลาให้โอเคที่สุด เพื่อจะได้อัดคลิปให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่ง ยามอยู่หน้างานเป็นจั่งใดนี่ผมก็สิถ่ายให้เบิ่ง แต่เดี๋ยวหาจังหวะและโอกาสดีๆ เดี๋ยว EP ต่อไปพู้นล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางในมินิมาร์ทเขาเป็นจั่งใดครับ ตอนนี้เราก็อยู่ทางในร้านเพิ่นแล้ว เดี๋ยวผมเอาตะกร้าก่อน บ่ได้ซื้อหยังหลายพี่น้อง ซื้อแต่นมขนมกับข้าวนี่กินอยู่ร้าน แล้วก็อันมากินอยู่บ้านก็ห่อมาแต่ร้าน ก็ประหยัดเจ้าของที่สุดแล้วครับ ตะกร้าคือเซเว่นบ้านเรานั่นแหละ มินิมาร์ทน้อยๆครับ บ่ใหญ่ เดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้เบิ่ง นี่ครับ อาหารอย่างผมสิเอา ผมเอาน้ำโค้ก น้ำโค้ก ฝาสีใดน้อพี่น้องบัด แต่กี้กินฝาแดงมันคือบ่มี เดี๋ยวผมหาเบิ่งกัน ฝาใดก็สิหวานเนี่ยล่ะติเนาะ คืออยากกินน้ำหวานพี่น้อง ก็ได้กินน้ำโค้ก มีอย่างเดียวแหละคือบ้านเราคือน้ำโค้กนี่แหละ นี่ครับ ขวดคันเป็นเงินบ้านเราก็ตกประมาณขวดละ 100 ครับ ขวดละ 100 น้ำโค้ก ขวดละ 100 บาท ประมาณ 10 เชคหน่อยๆ เดี๋ยวปิดไว้มัน เอาสองขวด มีคือบ้านเฮาหมดเด้ครับ นี่หยัง ยาสีฟัน คอลเกตคือกันเลย แปรงสีฟัน สเปรย์โคโลนหยังคือกันครับ ผงซักผ้า ผงซักผ้าคันแม่นแบรนด์ของบ้านเฮานี่มันจะแพงครับ ผมใช้แบรนด์อันใดน้อ เดี๋ยวผมหาให้เบิ่ง มันไปไสแล้วล่ะ อันที่ผมใช้มันน่าจะเบิดแล้วครับ 14 เชคประมาณ 140 บาท ก็ห่อบ่ใหญ่ปานใด ห่อขนาดกลาง นี่ครับ อันนี้อิหยังนี่บ่รู้ดิ อันนี้ 60 นี่ 6 บาท บ้านเขาก็ 60 บ้านเฮานะครับ ตีไปโลดนี่ บ่รู้ เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งกัน มีหยังพอกินได้ เบิ่งขนมปังครับ ขนมปัง คือบ่มีราคาติดเนาะ จักบาทแล้วนี่ ผมหาขนมปังไปกินกัน คือบ่เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง บ่มีไส้เด้ครับ ขนมปังบ้านเขา ขนมปังเพียวๆ เลยเด้ ต้องไปกินกับนมกับหยังเอา ผมเคยกินมันเบิด อ๋อ นี่ นี่ผมเคยกินครับ ราคาก็ประมาณ 70-80 บาทบ้านเฮา อันนี้แซ่บอยู่ บ่มีไส้แต่ก็หวาน ก็พอมีรสหวาน ผมมักกินขนมปังรสหวานครับ เอาน้ำโค้กสองขวด ขนมปัง อ้าว อันนี้มา เป็นเครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มนี่กินอาทิตย์ละเทื่อ เพราะเป็นยา เอาจัก สาม กินอาทิตย์ละ3กระป๋อง
Привет.
เดี๋ยวเราสิไป เบิ่งตัวครับ มีคือบ้านเรามีไฮนิเก้นครับ ไฮนิเก้นคือบ้านเราขวดละ110 บาท
Да.
อันนี้เจ้าของร้านเพิ่น
Она считает по 33 процента. Ну,
เพิ่นเว้าไทยบ่ได้เด้อครับ อังกฤษ ก็ได้น้อยๆก็ได้กว่าผมอยู่ ผมนี่บ่ได้เลย ได้แต่ yes no โอเคแหละ อังกฤษก็ส่วนมากคันสื่อสารกันก็น่าจะพิมพ์เอา แล้วก็ภาษาใบ้ครับผม
Я работал везде,
นี่ขนมบ้านเขานี่แพงกว่าบ้านเรา ขนมนี่แพงกว่าเหล้ากว่าเบียร์พู้นเดะครับ นี่จั่งกล่องนี่ เห็นบ่เขาติดไว้20เชกกัน200บ้านเรา
Он просто что-то говорил.
จักสิกินหยังพี่น้อง น้ำมันพืช มีแต่อาหารบ่คุ้นเคยดอก ได้แต่ขนมกับนมแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งนมก่อน ผมบ่ทันได้นม ได้น้ำโค้กกับ
Мы работаем.
เครื่องดื่มแล้วก็
Она считает все за неделю,
ขนมปัง
например.
ปลาแห้งก็มีคือบ้านเราอยู่เดะครับ แต่ว่าเป็นปลาบ้านเขาล่ะ ปลาแห้ง
Мы работаем не по 8.
บ้านเขาติดทะเล ห้องพักผมนี่ห่างจากทะเลแค่ประมาณกิโลเดียวเด้อครับ มีโอกาสผมสิพาไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เดี๋ยว
Ну, я знаю, но они все в итоге перешли в 125.
นมผม นม
Какие-то из них 125 перешли, какие-то вообще
ขวดนี้ ราคา
с ее точки зрения.
120 บาทครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนี่ครับของที่ได้ เป็นผมหมดเงินว่าหั้น113เช็คครับ คันคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,100ประมาณ1,100ในถุงเดียวนี่ก็1,100ของแพง คือร้านของได้กินของบ้านเขานะครับ ร้านไทยมันบ่มี ตอนนี้กำลังย่างกลับห้องพักก็จะ กินข้าว ข้าวก็คือเฮ็ดปั้นซูชิมาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ ตั้งแต่ 4-5 ทุ่มเมื่อคืนนี้ เพราะว่าปั้นไว้กินเช้าเลยยามเช้าบ่ได้เฮ็ด กินแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดงาน หม้องเฮ็ดงานเป็นจั่งใดนี่ เดี๋ยวผมสิหาเวลาคือผมเว้าสู่ฟังหั้นล่ะว่าถ่ายให้เบิ่งปั้นซูชิลูกค้าบ้านเขา บรรยากาศลูกค้านี่หลายแรงครับ ลูกค้านี่หลายแรงเขาอยากเว้านำเราคือหยังนี่เขาเข้ามา แต่เราเว้านำเขาบ่รู้เรื่องมีแต่ยิ้มกับภาษาใบ้ใส่กัน ม่วนครับบรรยากาศก็ม่วนอยู่ ก็พอให้เซาคิดฮอดบ้านจักหน่อย เห็นเด็กน้อยมากินก็คิดฮอดลูกสาวครับ ลูกสาว เพิ่นแต่อายุขวบกว่าก็ได้หนีป๋าลูกป๋าเมียมา อยู่บ้านเพิ่นครับพี่น้อง เฮ็ดเพื่อลูก อยากให้เขาใหญ่มาบ่ได้ลำบากคือเฮา ก็เลยดิ้นรนมาอยู่อิสราเอลนี่ล่ะ ตอนนี้กำลังย่างกลับจะฮอดห้องแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดผมก็สิได้ไปกินข้าวกินน้ำไปเฮ็ดงาน คลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ เดี๋ยวพ้อกัน EP หน้าเนาะ โอเค ขอบคุณครับ